สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพา FC พี่น้องนะครับผม มารับชม แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผม ประจำวันที่ 1 นะครับผม พฤศจิกายน 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินก็เข้าตัวเด่นนะครับผมให้เด่นไปที่ 2 นะครับผม สำหรับงวดนี้ก็ตามต่อเลยนะครับผม สำหรับตัวเด่นแอดมินให้ไปที่ 4 นะครับผม เด่น 4 นะครับผม ตัวรองก็จะเป็น 6 กับ 1 นะครับผม เด่น 4 นะครับผมรอง 6 กับ 1 นะครับผม สำหรับเด่น 4 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 40 นะครับผม 47 41 และก็ 45 นะครับผม สำหรับตัวรองนะครับผม 6 ก็จะเป็น 61 นะครับผม 67 65 และก็ 69 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 15 นะครับผม 17 18 และก็ 19 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 740 นะครับผม 641 615 และก็ 456 นะครับผม ตัวที่แอดมิน ขีดไว้คือแอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็น 40 นะครับผม 47 นะครับผม 61 69 นะครับผม แล้วก็ 15 กับ 19 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟนะครับผมกดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผม มาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ